สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติ สิงโตคำรามอังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับมังกรแดงเวลเจ้าถิ่นของกุนซือเกเรตเซาเกตนัดล่าสุดบุกไปเสมอเดนมาร์กศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกคืนนี้ไม่เรียกนักเตะที่มีปัญหาอย่างเมสันกรีนวูดฟิลโฟเดนแทมมี่อับราฮัมรวมไปถึงจาดอนซานโชโดยชุดนี้เรียกสามนักเตะหน้าใหม่อย่างโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน ฮาวิบาร์และบุกโยซากาน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนมังกรแดงของกุนซือไลอันกิกลงเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกสองนัดหลังสุดชนะรวดค่ำคืนนี้มีตัวที่เด็ดอย่างเบนเดวิสและดาเนนเจมส์ปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูแล้วแม้ว่าชื่อชั้นของอังกฤษจะเหนือกว่าแต่เวลของไลอันกิกทำผลงานแปดนัดหลังสุดไม่แพ้ใครและชนะสี่นัดรวดค่ำคืนนี้ผมมองว่ามังกรแดงเวลมีดีพอที่จะบุกมาเก็บแต้มในถิ่นสิงโตคำรามหรือถึงจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณเพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.